ในที่สุดก็มาแล้วนะครับ เสื้อ NeFlipz รุ่นที่ หนึ่ง เปิดวางขายแล้วนะครับ เฟี้ยวๆแบบนี้เลย ราคาเพียง สิบ Robux เท่านั้นเอง สามารถหาซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับผม
ใส่แล้วมาเป็นแก๊งเดียวกันนะครับ ขอบคุณครับ
เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะผมวันนี้เราก็อยู่ที่ช่อง NeFlipz กับเกม Driving Empire กันอีกเช่นเคยนะผมแล้ววันนี้นะฮะเราจะมารีวิวรถที่อยู่ข้างหลังเรานะครับผมก็คือ McLaren Speedtail นะครับผมนี่ คันนี้นี่มันผมว่าน่าจะคือ hypercar นะครับผม hypercar แล้วนะครับผมเพราะว่าแรงม้าของเขาเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าสิบ แรงม้านะครับผมประมาณนี้นะ หนึ่งพันห้าสิบ แรงม้านะครับผมแล้วก็จุดเด่นของคันนี้นะครับผมก็คือ เออเดี๋ยวบอกประตูก่อนประตูเปิดแบบ พี วัน นะครับผมนี่ พี วัน แล้วก็รูปร่างภายนอกใช่ไหมภายนอกผมว่าจุดเด่นเอ่ออีกอีกที่หนึ่งก็คือความยาวของตัวรถนะครับผมก็คือนี่แบบ long tail ก็คือแบบยาวนะครับ แบบหางยาวนะครับผมนี่ก็คือตูดมันยาวมากคุณดูดิถ้าคันอื่นมันจะแบบเออไม่ยาวเท่านี้นะครับคันนี้ก็คือจุดเด่นก็ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละดูดิมันลาดมาแล้วแบบที่ชื่อ Speedtail ที่ผมคิดไว้ก็น่าจะเป็นแบบ เหมือนมันเร็วจนแบบตูดมันยืดแบบฟิวยืด <laughs> เพราะว่ามันเหมือนแบบพุ่งไปข้างหน้านะครับ แบบดีไซน์เหมือนพุ่งไปข้างหน้านะครับ ดีไซน์สวยมากนะครับผม คันนี้ก็เป็นเซนน่านะครับ นี่ ดีไซน์จะแตกต่างกันมากนะครับผม อ่า แล้วก็ไฟข้างหน้าจะเป็นไฟแบบบูมเมอแรงนะผมก็คือเป็นเอกลักษณ์ของแมคลาเรนอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับ <laughs> ก็คือใส่เอกลักษณ์มาเต็มมาคันเนี้ยเนี่ยไฟหน้าเป็นแบบบูมเมอแรงนะครับผม สังเกตได้ว่าคันนี้ก็จะออกแบบคล้ายๆบูมเมอแรงนะครับเนี่ยแบบฟึบๆเนี่ยเดี๋ยวให้ดูนี่นะครับเนี่ยบูมเมอแรงฟึบๆคือแมคลาเรนเขาจะแบบเน้นเส้นสายที่โค้งอย่างนี้แหละนะครับ นี่ประตูก็ Butterfly Door นะครับ Butterfly Door นะก็คือแบบประตูปีกผีเสื้อ เอ้ยไม่ใช่ดิ Butterfly ปีกมันไม่เหมือนปีกผีเสื้อนี่หว่ามัน ปีกอะไรวะ <laughs> ปีกเอออย่างมัน Butterfly Door นี่แหละครับผมหรือมันเรียกอย่างอื่นวะ เออแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูสเปคของคันนี้กันนะครับผมว่าเป็นยังไงนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเออข้างในใช่ข้างในก็เป็นสามที่นั่งนะครับผมสามที่นั่งนะนั่งก็คือคนขับจะอยู่ตรงกลางเหมือนคันเก่านะครับก็คือรุ่นพี่ของเขาก็คือ McLaren เอฟ วัน นะครับผมคันนั้นก็เป็นสามที่นั่งเหมือนกันนะครับผมนี่เออสามที่นั่งงี้นะดูรูปร่างดิโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวผมว่าลืมเปิดเสียง โอ้โหทุกคนไม่เตือนเลยเตือนเตือนผมก็ไม่รู้นะครับ <laughs> นี่โอ้เสียงก็นะเสียงก็ ธรรมดานะครับผมเสียงธรรมดา คันนี้เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับผมบอกไว้ก่อนไฮบริดก็คือ เอ่ น้ำมันผสมกับไฟฟ้านะครับผมเออน้ำมันผสมกับไฟฟ้าเหมือน เอส เอฟ เก้าสิบ นะครับผมเหมือน เอส เอฟ เก้าสิบ นะครับ Ferrari นะ โอเค คันนี้เขาเพิ่งเอากลับมานะครับผม <laughs> ตั้งแต่ McLaren แบบโดนเอาออกไปนะคันนี้ก็ไม่อยู่แล้วนะครับจริงๆคันนี้เอาออกไปก่อนด้วยซ้ำนะ โอเคมานะครับก็เราสามารถหาได้โดยพิมพ์คำว่า แอล เอ บี นะ นี่ แอล เอ บี ปึ๊บ นี่เลยนะครับผมเหมือนชื่อ McLaren มันจะเปลี่ยนด้วยมั้งเนี่ย <laughs> นะจากเป็นใน แม็กบาเลนอะไรสักอย่างนะในเกมนี่นะผมคันนี้คือ Longtail นะผมราคาสองล้านสองก็ถือว่าไม่แพงมากนะผมได้รถฟิวๆมาจอดอะคิดดูแล้วกันนั่งได้สามคนนะใครมีเพื่อนแบบใครมีเพื่อนมากกว่าสองนะครับก็คือสามคน <laughs> ก็ซื้อคันนี้ได้นะครับผมนี่ก็สามารถเลือกสีได้เลือกขอบล้อได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวมาระเบิดดีกว่าเฮ้ยโอ้โหผมจะอ่านตามไหมวะมาสตาร์ทเครื่องดีกว่า นี่นี่นี่ โอ้เครื่อง วิสตาร์ทเพราะนะคันนี้สตาร์ทเพราะนะ สตาร์ทเพราะมากโอเค มาสเปคก็ประมาณนี้ผมสี่ร้อยสองกิโลเมตร คือความจริงก็ top speed เขาอยู่ประมาณสี่ร้อยสองถึงสี่ร้อยสามนี่แหละนะครับผม top speed คันนี้เออแล้วก็ศูนย์ถึงร้อย สองจุดสี่วินาทีนะครับผมก็ถือว่าเร็วนะ ถือว่าเร็วหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวลองเราลองไป drag กันนะครับ แล้วก็ handling อยู่ที่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ โอ้ผมไม่ชอบที่มันแปลภาษาเลยวะ <laughs> ไอ้นี้ได้ป่าวะมันงงอ่ะ มันแปลมันแปลแบบ มันแปลมั่ว <laughs> โอเคนะครับเรากลับมาที่ตัวรถของเราดีกว่านะครับผมนี่ก็คือ ตัวรถนะฮะเดี๋ยวเรามาแต่งกันเลยดีกว่านะครับผมเราจะแต่งอะไรได้บ้างนะครับคันนี้ โอเคโช้คขอเป็นต่ำสุดนะต่ำสุดนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์เอาเป็นสามแสนเลยแล้วกัน drag นะครับ โอเคเฮ้ยเหมือนเซิร์ฟปิงป่ะวะ twin turbo โอเค twin turbo โอเคติดตั้งอยู่แล้วนะครับเนี่ยมันงงอ่ะแล้วก็เบรกเอาเป็นเบรก race นะครับผม อ่าแล้วก็ยางยาง ขอลองเอาเป็นยางยางนี้มันจะ ลื่นอยู่ป่ะวะ เฮ้ยเหมือนจะหายลื่นแล้วว่ะ เหมือนจะหายลื่นว่ะ คือตอนยังไม่ได้แต่งเครื่องมัน คือมันลื่นมากนะครับลื่นมาก งั้นขอใส่ยางธรรมดาก่อนแล้วกันนะ แล้วก็ใส่เป็น all wheel drive โอเคแล้วก็ boost เอาเป็น premium boost เลยนะครับผมโอเคแล้วก็มาที่เรื่องของสีนะครับสีผมว่าจะเอาเป็นแบบว่า สีบอลบอลเงินเงินนะครับสีเงินเงินนะฮะผมว่าสีมันสวยมากสีเงินเงินอ่ะ โอเคเดี๋ยวต้องเลือกประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ดึง ดึงไป เดี๋ยวขอดู ขอดูอย่างนี้เลย ตอนกลางวัน อืมเกือบเกือบได้แล้วเกือบได้แล้วเกือบได้ <laughs> เกือบ โอเคอย่างนี้ป่าวะ ขาวๆ เทาๆ ก็ ศูนย์จุดแปด โอเค น่าจะได้ป่าวะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด โอเค เฮ้ย เริ่มเงานี่ไง เริ่มเงา อืม ดึงอีกดีกว่านะ ปึ๊บ สักเก้าเลยแล้วกัน อ่ะ แล้วก็มาลองดูใหม่นะครับ เฮ้ย โอเค อย่างนี้แหละ โอเค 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 ได้แล้วครับผม สีหลักนะฮะ แล้วก็ล้อ ล้อผมน่าจะไม่เปลี่ยนนะครับผม น่าจะไม่เปลี่ยนนะฮะ แต่ว่าขอดูสีอื่น อืม สีขาวน่าจะเข้าสุดแล้วนะ สีขาวเหมาะสุดแล้ว จริงๆ จริงๆ แล้วก็ เฮ้ย มี rooftop มันคืออะไรอ่ะ อ๋อ เดี๋ยว preview อ๋อ ก็คือตัวนี่นะครับ ตัวดัก ดักอากาศนะครับผม เขาเรียกว่าอะไรวะ roof scoop เออ ก็ตามชื่อนี้เลยครับ โอ้โห สองแสนห้า จัดไป ยิ่งจนๆอยู่ มา ตังค์ผมจะหมดอยู่แล้วนะครับ เคเบรกนะ โอ้โห มัน แป๊บนึงขอถอยไปที่สว่างกว่านี้หน่อย ปึ๊บ โอเค ถอยมาตรงนี้แล้วกัน ได้แล้ว จะเช้าพอดีแล้วนะครับ อันนี้เป็นคาลิเปอร์ใช่ไหม คาลิเปอร์ สีส้มแล้วกัน แมคลาเรน แมคลาเรนต้องสีส้ม เออ แล้วก็ภายในนะครับ ภายในผมว่าสี สีแบบเดิมก็หรูแล้วนะ สีเดิมก็หรูนะ พูดถึงอะ แต่ผมว่าจะเป็นสีขาวด้วย คันนี้แบบเน้น clean clean ด้วยนะ เน้น clean clean นะครับผม โอเค แล้วก็อันนี้ wrap ไม่ wrap นะครับ แล้วก็ Speedtail หุ้ยสวย หุ้ยแสงสวยมาก แสง แสงแบบ แสงสีม่วงนี่ไม้เห็นแบบไม่ถึงสิบวิอะ <laughs> แล้วก็ทะเบียนเป็น เอ็น เอฟ อะไรดีนะครับ Speedtail ใช่ไหม Speedtail ต้อง Speedo Speedo เฮ้ย ได้วะ ปุ๊บ เฮ้ย ได้ด้วย Speedo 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 โอเค หุ้ย สวยว่ะ สีงี้ตอนกลางวันสวยมาก สวยมาก สวยมาก ว้าว เอาว่ะ ก็คือแบบโครเมียมเด้อ แล้วถ้าเอาเป็นแบบ อันนี้เราดึงมา ศูนย์จุดเก้า ใช่ไหม แล้ว ศูนย์จุดแปดห้า แปดแปด ผมว่ามันยังเงาเกินนะครับ โอเค เจ็ดห้า แล้ว ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ นี่ โอเค สวยงามอลามแท้นะครับ สวยงามอลามแท้ โอเค แต่งเสร็จแล้วนะครับผม มาดู top speed ตอนนี้ดีกว่านะครับผม มา ฟืบ จาก สี่ร้อยสอง ใช่ไหมครับ สี่ร้อยสอง โอ้ top speed ค่อนข้างจะขึ้นช้านะครับ จาก สี่ร้อยสอง เป็น สี่ร้อยห้าสิบ นะครับผม สี่ร้อยห้าสิบ นะ ก็ขึ้นมานิดนึงนะครับผม ขึ้นมานิดนึงนะฮะ โอเค อุ้ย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  โอเคมา เรามาเรื่องของ drag ดีกว่า เฮ้ย เราขับไปดีกว่านะ จะได้แบบ test ประสิทธิภาพนิดหน่อยนะครับ แต่ แต่ศูนย์ถึงร้อยรู้สึกขึ้นช้ามากเลยล่ะ ขึ้นช้ามาก เดี๋ยวเราลองไป drag ดีกว่า แต่เหมือน เหมือนมันจะเคย drag ดีนะคันเนี้ย แต่ไม่รู้ตอนนี้เป็นยังไงนะครับผม <laughs> เมื่อก่อนนี่ก็คือ drag ดีมาก เฮ้ยเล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 ยมันอยู่ตรงนู้นนะครับ โอเคมานี่เลี้ยวนี่นะครับ เฮ้ยมีคนว่าไม่มีเลย what the fuck ต้องเรียกคนอีกแล้วนะฮะ โอเคมาแล้วนะครับผมคนคนแข่งเรามาแล้วนะคู่แข่งเรานะครับผม ก็คือคู่แข่งเราเป็นเฟอร์รี่นะครับผมห้าเก้าเก้านะฮะห้าเก้าเก้า มา Speedtail เจอกับห้าเก้าเก้านะครับผมจะเป็นยังไงจะรอดไหมนะครับ <laughs> ไม่รู้ผมแต่งถูกไหมนะคันเนี้ย หุย หุยห้าเก้าเก้ายังไงยังไง <laughs> คันนี้เฮ้ยทำไมมันรู้สึกมันช้าขึ้นวะ หรือมันต้องใส่แบบไอ้นี่วะหูเจ็ดจุดเจ็ด เจ็ดจุดเจ็ดเลยเหรอ Speedtail มันช้าขึ้นป่าวะทุกคน Speedtail มันช้าขึ้นป่าวะลองอีกรอบนะครับลองอีกรอบเราจะใส่เป็นลองเปลี่ยนยางไหม เปลี่ยนยางเป็นไอ้นี่แล้วกัน นี่ห้าหมื่นห้าโอ้โหใช้โคตรเปลือง ใช้โคตรเปลืองบอกเลยมารอบนี้คู่แข่งเราเป็นบูกตินะผมบูกติชิลอนนะครับมา let's go ไปครับผมบูกติน่าจะกินเรานะครับผมบูกติน่าจะกินเรานะเฮ้ยอ๋อเรามานำตอนหลัง ปุ๊บ เจ็ดจุดเจ็ดสาม โอเคก็ไม่ต่างนะไม่ต่างจากไอ้ยางเมื่อกี้นะครับผมไม่ต่างจากยางเมื่อกี้นะ โอเคแล้วเราสามารถแต่งอะไรได้อีกวะ เบรกเหรอ แล้วก็ เรียวิวได้ไหม <laughs> เรียวได้จะช้ากว่าเดิมอะดิ ผมกลัวแบบมันต้องใส่ไอเนี่ย <laughs> ไอเนี่ย เอฟ ดับเบิลยู ดี อะ เนี่ยเขาบอกพี่เนไม่ได้แต่งเหรอฮะ <laughs> แบบเฮ้ยทำไม Speedtail มันช้าจังมานี้ลองให้เขาใช้ Speedtail ดูนะผม <laughs> เออเพราะว่าแบบเฮ้ยมันช้าขนาดนี้เลยว่า Speedtail สองล้านสองแต่ก็อาจจะจริงนะแต่ก็อาจจะอันนี้จริงๆครับมันอาจจะ nerf ไปอะนะมา สามสองหนึ่งดูดิมันจะห่างกับเขาเยอะไหมนะ เฮ้ยมันก็มันก็เอ้ยไม่ว่ะของเขาเร็วกว่าว่ะ เออว่ะทำไมของเขาเร็วกว่าวะ อือหือเจ็ดจุดหกเอ้ยก็ดีขึ้นนะ เจ็ดจุดสอง แต่พูดถึง เจ็ดจุดสอง ตอนนี้ก็มีรถหลายๆคันนะครับที่นำนำ เจ็ดจุดสอง ไปในราคาที่ถูกกว่านี้นะครับยางจับยึด <laughs> What the fuck ยางจับยึด ยางจับยึด อ๋อยางจับยึดเอ้าก็แต่งเหมือนกันนี่หว่าถ้าเป็นอย่างนี้เราสามารถเช็คได้อีกอย่างหนึ่งก็คือปิงนะครับ เนี่ยถ้าปิงนี้ก็คือเออปกติแล้วถ้าห้าสิบหกสิบอะ ใช่เฮ้ยก็แต่งเหมือนเรานี่หว่า <laughs> เฮ้ย อะไรวะแล้วก็ twin turbo เปล่าโอเคเราก็แต่งเหมือนเหมือนเขาหมดเลยนะครับผม <laughs> ก็ได้เท่านี้ เหมือนกันหมดเลยเออผมคุยกับเขาแล้วนะครับผมเหมือนกันหมดเออมันก็น่าจะได้ประมาณนี้แหละนะครับผมเจ็ด เจ็ดต้นๆนะครับผมมาลองที่ไฮเวย์ต่อดีกว่านะครับผมไฮเวย์จะได้สักเท่าไหร่วะจะถึงสามสิบปะเนี่ย <laughs> มา มาครับอันนี้เราเจอดอทนะครับผมดอทเร่งเครื่องกันมันกันเลยทีเดียวมาไฮเวย์นี่แหละแน่นอนบอกเลยนิ่งเวลานิ่ง <laughs> ไฮเวย์นะฮะของจริง โอเคปึ๊บ จัดไปหูยดอท อดีตเคยโหดนะครับดอทอดีตเคยโหด <laughs> แต่ตอนนี้ ตอนนี้นี่แบบ น่าจะเทสไปจับเทสลาน่าจะดีกว่านะครับผมไปจับเทสลาน่าจะแรงกว่าแล้วนะครับ ไม่น่าจะเออเทสลาแรงกว่าเลยใน drag นะครับ ใน drag คือเทสลาคือแบบ โนนหนึ่งในราคาแสนกว่าเฮ้ยสามสิบเอ็ดวิ สองล้านสองทำได้สามสิบเอ็ดวิเลยเหรอนะครับ <laughs> โอ้โห นึกว่าจะแรงกว่านี้นะเอาจริงนึกว่าจะแรงกว่านี้นะผมขายทิ้งดิขายทิ้งแป๊บนึง <laughs> หยอกหยอกหยอกผมเอาเก็บไว้จอดเล่นนั่นแหละ เก็บไว้แบบ meeting อะไรอย่างนี้นะครับผม <laughs> โอเคสำหรับการรีวิว McLaren Speedtail ก็มีประมาณนี้นะครับผมใครที่ยังไม่ได้ซื้อเสื้อนะผมก็สามารถไปซื้อได้นะครับผม <laughs> วนมาเสื้อได้ไงวะเนี่ยโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมว่าจะเป็นรถอะไรนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ